ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาการบรรจบครบรอบแห่งการเจริญพระกรรมฐาน หมุนมาถึงพวกเราอีกวันหนึ่งคือวันนี้ สำหรับเมื่อวันก่อน ได้พูดในการปฏิบัติพระกรรมฐานสายสุขวิปัสสโก ในเรื่องของสกายทิฏฐิเป็นสำคัญ ได้กล่าวไว้แล้วว่าสำหรับสกายทิฏฐินั้น พระโสดาบันยังมีปัญญาน้อย เพียงตัดได้เพียงอารมณ์รู้สึกว่ามีความตายเป็นปกติ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง แล้วก็มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดสร้างความดีไว้เสมอ อันนี้เป็นกิจอันหนึ่ง ที่การที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน ตัวอย่างที่แล้วมาก็ได้แก่เปสการีธิดาคือลูกสาวของนายช่างหูก นั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบแล้วในวันก่อน ในการที่จะเป็นพระโสดาบันได้นั้นองค์สมเด็จพระทรงทัน ทรงตรัสว่าต้องตัดสังโยชน์สามรายการคือสกายทิฏฐิ เห็นว่าสภาพร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา หรือบางท่านตามพระบาลีที่กล่าวว่าพิจารณาเห็นขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แต่ว่าความจริงขันธ์ห้านี้พวกเรามักจะรวมตัวไว้ในคำว่าร่างกาย ก็มีร่างกายเป็นสำคัญ แต่กำลังของพระโสดาบันนั้นตัดได้แค่นิดเดียวคือมีความรู้สึกว่าชีวิตจะต้องตายเท่านั้น ยังไม่ถึงกับปลดเปลื้องว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เท่านี้หวังว่าคงไม่เป็นการสุดวิสัยของบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ที่จะพึงทำให้เข้าถึงได้ วันนี้ ก็เห็นจะไม่พูด กันถึงเรื่องการไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร เพราะว่าการที่เรานึกถึงความตายเราเชื่อพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ตอนนี้ไปก็ไปจับสังโยชน์ตัวที่สามคือศีลปตปรามาส องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงตรัสว่าพระโสดาบันจะต้องมีศีลบริสุทธิ์ สำหรับศีลนิบรรดาท่านพุทธบริษัท ผู้รับฟังมีทั้งพระมีทั้งเณรมีทั้งฆราวาส นี่การรักษาศีลก็จะต้องเป็นศีลเฉพาะของแต่ละเพศ พระคือสิกขาบท227รวมทั้งอภิสมาจารย์ด้วย สำหรับสมณเณรมีสิกขาบท10รวมทั้งเสขิยวัตรอีก75เป็น85สำหรับฆราวาสก็ต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์รวมทั้งพรหมวิหารสี่ด้วย อย่างนี้จึงจะช่วยให้มีศีลบริสุทธิ์ อันนี้สำหรับศีล เขาเว้นกันแบบไหน ศีลนี่ที่จะขาดหรือไม่ขาดอยู่ที่เจตนาเป็นสำคัญ เราต้องไม่มีเจตนาเพื่อทำลายชีวิตสัตว์หรือทรมานสัตว์ให้รับความลำบาก ความจริงการทรมานสัตว์ให้รับความลำบากไม่ถึงกับศีลขาดแต่รู้สึกว่าศีลจะทะลุไปเสียแล้ว มันไม่ขาดแต่ว่ามันทะลุผ้านุ่งของเราที่ไม่ขาดแต่เป็นรูพรุนมันจะดีหรือ ฉะนั้นจึงควรจะงดเว้นเสียทั้งหมดคือทั้งไม่ทำให้ขาดด้วยแล้วก็ไม่ทำให้ทะลุด้วยคือไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ทรมานสัตว์ นอกจากไม่ฆ่าไม่ทรมานแล้วเราก็มีอารมณ์จิตเมตตาสงเคราะห์ มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสัตว์กับเรามีสภาวะเสมอกัน คือมีความต้องการในความสุขไม่ต้องการในความทุกข์ต้องการในความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แทนที่เราจะฆ่ากลับมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสาร อาตมารู้สึกสลดใจ เห็นว่าท่านบุญใดแสดงความรังเกียจในสัตว์ เห็นเขาแล้วหนักใจมากและสลดใจมากทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าสัตว์กับเราเรากับสัตว์มีสภาวะเหมือนกัน มีความหิวมีความกระหายมีความต้องการทุกอย่างเหมือนกัน ในเมื่อความรู้สึกมันเหมือนกันอย่างนี้เราจะไปนั่งรังเกียจกันเพื่ออะไร รังเกียจว่าร่างกายของสัตว์สกปรก หยาบคายต่ำช้า ร่างกายของเราล่ะมันดีกว่าสัตว์ตรงไหน สัตว์มีอุจจาระเราก็มีอุจจาระ สัตว์มีปัสสาวะเราก็มีปัสสาวะ สัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเราก็มีเหมือนกัน สัตว์กินของที่สดที่ขาวเราก็กินของสดขาวเหมือนกัน สัตว์ต้องการเสพกามเราก็มีความปรารถนาในการเสพกามเหมือนกัน แต่ว่าสัตว์ฆ่าคนน้อยแต่คนฆ่าสัตว์มาก สัตว์เบียดเบียนคนมีน้อยแต่คนเบียดเบียนสัตว์มาก อย่างนี้ใครควรจะรังเกียจใคร มนุษย์คือเราควรรังเกียจสัตว์หรือว่าสัตว์จะควรรังเกียจเรา นั่งนึกนั่งพิจารณาดูให้ดี <coughs> ว่ามนุษย์มักจะยกย่องตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ แต่เนื้อแท้จริงๆแล้ววันหนึ่ง พวกปลาทูปลาเล็กและปลาใหญ่ฆ่าคนตายกี่คน และคนฆ่าสัตว์ตายวันละกี่ตัว เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วนางเราจะมานั่งรังเกียจสัตว์เพื่อประโยชน์อะไร <coughs> ถ้าจะว่ากันไปเราเองสิมีความร้ายกว่าสัตว์มาก นี่เราจะไม่พูดกันในข้อนี้เราก็พูดกันเฉพาะในข้อที่ว่า เรา มีความต้องการเมตตาปราณีสัตว์เราไม่รังเกียจในสัตว์ก็แล้วกัน เราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์ <coughs> มีความรู้สึกว่าสัตว์กับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน อย่างนี้สบายใจดีไหม ถ้าเราอยากจะฆ่าเขาถ้าเขาจะฆ่าเราเขาบ้างเราจะมีความรู้สึกยังไง เราไม่ต้องการสัตว์ตัวเล็กๆเช่นยุง ขอเลือดเราหยดเดียวเราโกรธตีซะจนตาย นี่ค่าของชีวิตของสัตว์ทั้งจึงไม่มีราคาค่างวดไม่มีใครรับรองชีวิตเสียเลย เป็นอันว่าความร้ายแรงของคนมีความร้ายแรงยิ่งกว่าสัตว์ ทำไมเราจะต้องไปนั่งรังเกียจสัตว์ว่าเป็นสัตว์ชั้นเลวสัตว์เดรัจฉานนะ และยกย่องตนเองว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชั้นดีสัตว์ประเสริฐหนักใจ ตอนนี้ขอพูดตรงๆว่าหนักใจ ไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไงจะมีความรู้สึกดีไปกว่านี้ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์ เราปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันเราก็ต้องมีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารไว้เป็นที่ตั้ง เราก็ไม่ยอมทำลายชีวิตสัตว์ไม่ยอมกลั่นแกล้งให้สัตว์ได้รับความลำบาก มีความปลาบปลื้มใจเมื่อมีโอกาสได้สงเคราะห์สัตว์ให้มีความสุข <coughs> นี่เป็นข้อที่หนึ่งสำหรับศีล ข้อที่สอง ข้อว่าอทินนาทานการลักการขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่น ความจริงทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมย แล้วก็มีชาวบ้านที่ไหน ที่เคยประกาศทางหนังสือพิมพ์ประกาศทางวิทยุแจกใบปลิวและโฆษณาและขยายเสียง ว่าทรัพย์สินของฉันมีมากขอท่านทั้งหลายจงมาช่วยกอบโกยทรัพย์สินของฉันไปโดยไม่ได้รับอนุญาต อาจจะมีที่ไหนบ้างก็ได้อาตมาชีวิตยังน้อย แต่ว่าชีวิตที่เกิดมาผ่านมานี่ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็น ก็เป็นอนุว่าเท่าที่ทราบคนก็ดีสัตว์ก็ดีไม่ต้องการให้เรายื้อแย่งทรัพย์สินของเขา เรามีความรู้สึกฉันใด เขาก็มีความรู้สึกฉันนั้น มีความต้องการในทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราจะทำลายด้วยวิธีไหน องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัส <coughs> ว่าการอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องจากความโลภเป็นสำคัญ การที่เราจะทำลายความโลภให้หมดไปเราก็ต้องมีการให้ทานเป็นการต่อต้านกับความรู้สึกนั้น <coughs> ความรู้สึกอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของตน เราไม่เอาละเราไม่ต้องการอยากได้ทรัพย์สินของเขา แต่ว่าเรากลับให้ทรัพย์สินของเราให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่น นี่เป็นปฏิปทาเพื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระโสดาบัน เห็นว่าพระโสดาบันทุกท่านพอใจในการสงเคราะห์ เป็นการทำลายโลภะความโลภ ไม่มีความทะเยอทะยานอยากได้ทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตน แต่ว่าพระโสดาบันยังร่ำรวย แต่ว่าการทำมาหากินโดยปกติท่านเรียกว่าสัมมาชีวะ อันนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงตำหนิ และไม่ทรงถือว่าเป็นความโลภ ความโลภในที่นี้เป็นการถือเอาทรัพย์สินที่บุคคลอื่นให้โดยไม่ชอบธรรมเท่านั้น นี่การจะแก้ตัวนี้แก้โลภตัวนี้ก็ต้องมีการให้ทานเป็นกำลัง การให้ทานที่จะมีขึ้นได้ก็อาศัยจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสาร นี่เป็นอนุว่าถ้าเรามีเมตตาความรักมีเมตตาความสงสารก็คุมศีลได้สองสิกขาบทแล้ว ต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำว่าโทษแห่งความทุกข์หรือเหตุแห่งความทุกข์ข้อที่สาม ในว่ากาเมสุมิจฉาจารการละเมิดชีวิตการละเมิดความรักในบุคคลอื่น ข้อนี้เรามีความเข้าใจว่าแย่งสามีเขาแย่งภรรยาเขาเป็นกาเมสุมิจฉาจาร แต่เนื้อแท้แล้วองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงตรัสว่าสามีเขาก็ดีภรรยาเขาก็ดีลูกเขาก็ดีหลานเขาก็ดีเหลนเขาก็ดี ญาติเขาก็ดีคนรับใช้ก็ดีคนอยู่กับผู้บังคับบัญชาก็ดี ทั้งหมดนี้ถ้าไปละเมิดโดยที่ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ปกครองเขาไม่รู้บิดามารดาไม่รู้ไม่อนุญาต เขาผู้นั้นมีโทษเป็นกาเม อันนี้ต้องงดให้หมด ยินดีแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเท่านั้น จึงจะถูกต้องตามจังหวะแห่งการรักษาศีลเพื่อความเป็นพระโสดาบัน นี่ความรู้สึกอย่างนี้เราจะทำยังไง ดีไม่ดีเห็นคู่ครองของบุคคลอื่น มันน่ารักน่าปรารถนาน่าร่วมรักเสียจริงๆจะเป็นท่านชายก็ดีท่านหญิงก็ดีมานึกถึงตัวเราก็แล้วกัน ว่าเขากับเราผู้เป็นเจ้าของย่อมมีความรู้สึกเสมอกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายคนรักของเราและบุตรหลานของเราโดยที่เราไม่เห็นชอบด้วย ฉันใดคนอื่นทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกฉันนั้น อดใจยอมรับนับถือซึ่งกันและกันใช้เมตตาความรักกรุณาความสงสารบุคคลผู้เป็นผู้ปกครอง ว่าเขากับเรามีความรู้สึกเหมือนกันในตอนนี้ท่านเรียกว่าสันโดษ ยินดีแต่เฉพาะคู่ครองของตัวเท่านั้นหักอารมณ์ข่มใจเข้าไว้ เพื่อการสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างให้คนมีความสุขตลอดกาลตลอดสมัย ถ้าทำผิดจังหวะเข้าไปล่วงละเมิดคนรักของบุคคลอื่นเขาเข้าหรือที่เขาหวงแหนชีวิตจะสั้น ตัวเองก็จะมีแต่ความเดือดร้อน ข้อนี้องค์สมเด็จพระชินวรจึงได้ทรงแนะนำให้ละเสีย เราจะมีความสุข ข้อที่สี่มุสาวาท องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถให้ปรารภว่าเราเองต้องการไหมว่าคนอื่นเขาจะมาโกหกมดเท็จในเรื่องที่เราต้องการความจริง อันนี้ก็จะมองเห็นได้ว่าทั้งท่านชายและท่านหญิงก็ไม่พึงปรารถนา เราไม่ต้องการฉันใดเขาก็ไม่ต้องการฉันนั้น นอกจากคำมุสาวาทวาจาที่ไม่ตรงกับความจริงแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ระงับถ้อยคำคือคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟัง วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นเขามี แตกร้าวซึ่งกันและกัน เพ้อเจ้อเหลวไหลวาจาที่ไร้ประโยชน์ พูดแล้วไม่เกิดประโยชน์อันนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแนะนำให้ละเสีย รวมความว่าสิ่งทั้งหมดนี้ เราเองเราก็ไม่ต้องการ เมื่อเราไม่ต้องการแล้วใครเขาจะต้องการ ข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงแนะนำให้ละจากการดื่มสุราและเมรัย เพราะว่าเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตามปกติเราก็เมาอยู่แล้ว ถ้าเราไปดื่มสุราเมรัยประสาทมันจะฟั่นเฟือนทำลายทรัพย์สินที่เรามีอยู่โดยใช่เหตุ และเป็นเหตุให้บุคคลอื่นเขาเหยียดหยามดูถูกดูหมิ่นคนดื่มสุราเมรัยไม่เป็นที่นิยมของคนดี จะมีอยู่บ้างก็สำหรับคนเลวเท่านั้นคือว่าเลวเท่ากันเขาก็ดีเขาก็นิยมกันเอง คนที่ดีนี่เขาไม่นิยม พูดอย่างนี้คนจะไม่ถูกใจคนดื่มสุราก็ช่างไป นี่เราพูดกันเฉพาะบุคคลที่ต้องการความเป็นพระโสดาบันเท่านั้น ศีลห้าประการสำหรับฆราวาส องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถถือว่า เป็นปกติศีลที่คนทุกคนต้องการ สำหรับพระสำหรับเณรก็จงระวัง ท่านจงอย่าถือว่ามีศีล227มีศีล10หากว่าศีลห้าสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งท่านพลาด ก็แสดงว่าสิกขาบททั้ง227สิกขาบทหรือว่าสิกขาบท10ของท่านไม่มีเลย และของเล็กยังรักษาไม่ได้ของใหญ่จะรักษาได้ยังไง เป็นอันว่าท่านทั้งหลาย การที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันสิ่งสำคัญที่สุดก็คือศีล รักษาศีลให้มั่นคงดำรงจิตให้ทรงอยู่ อย่างนี้เราจะเห็นตัวอย่างสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เวลามีน้อยยกตัวอย่างมาแค่น้อยๆอย่างนางโคจุตรา สาวใช้ของว่านางสามาวดี ในตอนต้นนี้นางขโมยค่าดอกไม้ของนายวันละ4 ตำลึง เพราะว่าพระนางสามาวดีได้รับความเมตตาจากพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอทรงพระราชทานค่าดอกไม้วันละ8 ตำลึง โคจุตราสาวชาววังใกล้ชิด ได้รับใช้ให้ไปซื้อดอกไม้ก็ว่ากันเสียคนละวันละ4 ตำลึง4 ตำลึงวันละครึ่งของผลที่ให้ไป ต่อมาเมื่อนางได้ฟังเทศขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เทศจบที่บ้านในบ้านของนายมาลาการ ก็ปรากฏว่านางนั้น ได้เป็นพระโสดาบัน เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้ววันนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานางก็เลิกโกงค่าดอกไม้ นี่จะเห็นว่าคนที่เป็นพระโสดาบันนั้นเขาไม่ละเมิดศีลห้าจริงๆในอันหนึ่งในเรื่องเดียวกัน สำหรับการรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิต นี่ก็ได้แก่คณะของนางสามาวดี ก็มีครูจุตราเป็นอาจารย์ เมื่อกลับมาถึงพระราชฐานพระนางสามาวดีเห็นดอกไม้มากขึ้นเท่าตัว จึงถามว่าวันนี้พระราชาทรงพระราชทานค่าดอกไม้แก่ฉันเพิ่มหรือยังไง นางขุจุตราก็บอกว่าไม่ใช่แม่เจ้า พระราชทานเท่าเดิม แต่วันก่อนๆนี่หม่อมฉันโกงสักครึ่งหนึ่งซื้อมาครึ่งหนึ่ง นี่คนที่เป็นพระโสดาบันนี่เขาก็ไม่โกหกด้วยเขาพูดตามความเป็นจริง พระนางสามาวดีถามว่าวันนี้ทำไมจึงไม่เอา นางก็บอกว่าไม่เอาแล้วฟังเทศจากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วท่านบอกว่าบาปเป็นความชั่ว พระนางสามาวดีขอให้เธอเทศให้ฟัง พร้อมในหญิงอีก500เขาพูดกันลัดๆเธอเทศให้ฟังจบเดียว ก็ปรากฏว่าหญิงทั้งหมดเป็นพระโสดาบันหมด ในขณะนั้นเองที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตยังอยู่ในประเทศนั้น วันหนึ่งพระนาง มาคันธิยา มีความริษยาในพระนางสามาวดีกับคณะที่บำรุงพระพุทธเจ้า จึงตั้งใจจะเข่นฆ่าพระนางสามาวดีกับหญิง500คนให้หมด เพราะว่าสนใจกับองค์สมเด็จพระบรมสุคต เธอไม่เลื่อมใส พระนาง จึงได้เอาให้อาให้เอาไก่เป็นไปให้พระนางสามาวดีแกงมาให้พระราชา นี่ขอเล่ากันแบบลัดๆเป็นการประกอบเรื่อง ว่านางสามีพร้อมด้วยหญิง500ได้ฟังข่าวว่าพระราชาต้องการเสวยแกงไก่ แต่ว่านำไก่เป็นมาให้นางก็บอกว่ารับไม่ได้ พวกฉันรักษาศีลฆ่าสัตว์ไม่ได้ เขาบอกว่าเป็นคำสั่งพระราชาอาจจะต้องถึงตายนางก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าฉันจะตายเพราะทรงศีลบริสุทธิ์ฉันยอมรับ เป็นอันว่านางก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์ไม่ยอมฆ่าไก่ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เจนว่าความเป็นพระโสดาบันนี่มีความมั่นคงในศีลจริงๆอย่างนางโคจุตรานั่นเขาไม่ยอม นำเอาทรัพย์สินที่พระนางสามาวดีให้ไปซื้อดอกไม้ที่เคยโกงไว้วันละ4 ตำลึงเขาก็เลิกโกง เมื่อไม่โกงแล้วก็ไม่โกหกมดเท็จ และต่อมาคณะของนางสามาวดีทั้งหมด อาจจะมีโทษถึงประหารชีวิตเพราะขัดคำสั่งของพระราชา แต่ว่าพระนางทั้งบรรดานางทั้งหมดมีหญิง500 คนถ้ามีพระนางสามาวดีเป็นประธาน ก็กล้าที่จะยืนยันว่าเราจะไม่ยอมฆ่าไก่เด็ดขาด เพราะว่าเราเคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ จะตายก็ตามทียอมรักษาศีลยิ่งกว่ารักษาชีวิต นี่แหละบรรดาท่านทั้งหลายผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ไหนๆท่านก็ประกาศตน เคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว และก็ต้องการความเป็นพระโสดาบันคือเป็นความสุขขั้นต้นในพระพุทธศาสนา ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า จนพากันรักษาสังโยชน์ข้อที่3คือทำลายอารมณ์ที่รัดรึงใจได้แก่ศีลปตปรามาส การเป็นผู้ทำลายศีลจงอย่ามีแก่จิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จงมีความมั่นใจในการรักษาศีล และจงเชื่อว่าท่านผู้มีศีลบริสุทธิ์นั้น ย่อมมีความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ คือคนที่มีศีลบริสุทธิ์ชาตินี้ก็มีความสุข เมื่อตายจากชาตินี้แล้วเกิดไปในชาติใหม่ก็มีความสุข ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ใดๆที่จะมีปัจจัยเกิดจากศีลไม่มีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาการที่จะแนะนำกันก็หมดแล้ว ต่อแต่นี้ไปเขาท่านบรรดาท่านทั้งหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงใช้อิริยาบถตามสมควร นั่งปฏิบัตินั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบนั่งห้อยขากับเก้าอี้ จะเอนกายบนเตียงนอนหรือขัดพื้นทั้งข้างล่างจะยืนหรือจะเดินจงกรมก็ได้ ให้ทรงใจนึกถึงศีลไว้เสมอที่เราเรียกกันว่าศีลานุสติกรรมฐาน แต่ว่าศีลานุสติกรรมฐานจะทรงอยู่ได้นานก็เพราะอาศัยมีพรหมวิหารคือเมตตากรุณาทั้งสองรายการคงอยู่ด้วย จะช่วยให้อารมณ์ใจของท่านเป็นเอกคตารมณ์ เรามองดูเวลาสำหรับการที่จะพูดกันก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรแนะนำมาตามที่กล่าวแล้วจนกว่าจะถึงกาลเวลาอันสมควรของท่าน